ゼロワン、それが俺の名だ。
Authorize.
ไรเดอร์ออโต้ทีวี
โย่สวัสดีครับ RiderAuto TV ครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมี SG Rising Hopper Progrise Key ครับ Rising Hopper Progrise Key เนี่ยมันคือไอเทมประจำตัวของอารูโตะเพื่อแปลงร่างเป็น Kamen Rider Zero One อันนี้ dx เนี่ยเราเคยรีวิวไปแล้วตั้งแต่อยู่ที่ญี่ปุ่นเลยนะ พร้อมกับตัวเข็มขัด Hiden Driver Hiden Zero One Driver ครับ วันนี้ก็ไปถึงคราวเจ้า SG หรือ candytoy นี่แล้ว คลิปนี้เราก็จะรีวิว SG เพียวๆเลย ว่ามันมีความสามารถอะไรบ้างมาทำอะไรได้บ้าง มีฟังก์ชันอะไรบ้าง แล้วจบแล้วพึบคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะเทียบกับ dx ให้ดูนะ ว่า SG กับ dx ต่างกันยังไง เหมือนเช่นที่เคยทำทุกๆปีนั่นเองเรามาเริ่มจากดูกล่องก่อนเลยครับ นี่คือกล่อง SG Rising Hopper 01 ด้านหน้ากล่องแบบนี้ ข้างๆ SG เนี่ยมันจะมาเป็นเซตนี้จะมี3ชิ้น ด้านบนกล่องก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ข้างหลังเดี๋ยวดูข้างล่างก่อนข้างล่างไม่มีอะไรนะ ข้างๆแบบนี้ไม่มีอะไรข้างหลังเนี่ยสำคัญ SG Progrise Key เนี่ยจริงๆแล้วมีเสียงถึง8เสียงเลยนะนี่1 2 3 4 5 6 7 8สงสัยไหมว่าสีพวกนี้คืออะไร สีเขียว สีน้ำเงิน สีแดง ไอ้สีเขียวๆเนี่ยมันคือเสียงสำหรับเล่นกับ Hidden Driver นะ สีน้ำเงินเนี่ยมันคือเสียงสำหรับเล่นกับ AM Shot Riser แล้วก็สีแดงเนี่ยมันก็คือเสียงสำหรับเล่นกับไอ้ Force Light Key ของเมซิโบจินไลหมายความว่า SG เนี่ยมันทำออกมาให้เล่นได้ทั้ง3 driver เลยนะ สุดยอดมากๆเลยครับนะค่อนข้าง SG เนี่ยลุงบันประหยัด จะใช้ด้านในกล่องเนี่ยเป็นคู่มือแบบนี้เลยครับ เป็นแมนนวลเห็นไหมแกะเข้ามาเนี่ย คือถ้าเป็น dx เนี่ยจะมีกระดาษอีกแผ่นหนึ่งมาเป็นคู่มือต่างหาก แต่พอ SG เนี่ยลุงบันงก คนญี่ปุ่นเขาใช้ทุกอย่างคุ้มค่ามากเลยนะอ่ะเปิดมาเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นคู่มือว่า Progrise Key เนี่ยเล่นกับเข็มขัดได้นะ เล่นกับปืน Aim Shot Riser ได้นะครับ นี่นะ ก็เป็นไง โอเค ในกล่องเนี่ยหลังจากที่เราแกะมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่มันจะมาเป็น พอกไลท์คีย์ Rising Hopper แล้วก็สติกเกอร์ครับ แล้วก็ขนม 1 เม็ด แบบนี้ โอเค มาดูกัน ตัว Progrise Key เนี่ยจะมาเป็นโทนเขียวดำ ข้างหน้าก็เป็นรูปตั๊กแตน Rising Hopper Ability Jump แบบนี้นะครับ เหมือน dx ฝาเปิดได้ นี่ นะด้านในก็จะเป็นใสๆแบบนี้เพราะว่าเรายังไม่ได้ติดสติกเกอร์ ผมเห็นเหมือนเทปคาสเซ็ตไหมเหมือนเทปโบราณเลย ลำโพงอยู่ข้างหน้าครับ ข้างๆมีปุ่ม มันมีปุ่มกดได้ตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มเอฟเฟกต์ข้างหลังเป็นแบบนี้ ใส่ถ่านตรงนี้2ก้อน มีบาร์โค้ดฝั่งนี้กดอะไรไม่ได้ ข้างบนนี่ปุ่มนี้ กดไม่ได้นะ ปุ่มนี้กดไม่ได้ โอเคครับ ลองเปิดดูมันจะเป็นเสียงนี้ จะฝืดๆหน่อยนะนี่ ตัวสติกเกอร์ก็จะมาเป็นตั๊กแตนหุ่นยนต์นะ ตั๊กแตน robot แบบนี้นะครับ เขาให้เราเอามาแปะเอง ซึ่ง นับว่าแปลกนะ ถ้าเทียบกับไอเทมปีผ่านๆมา เพราะไอเทมปีผ่านๆมาของไรเดอร์ของ Bandai เนี่ย SG เนี่ย ส่วนใหญ่มาสมบูรณ์มาแล้ว ถ้าจะเหมือน dx เลย เป็นกาชาปองซะมากกว่าที่จะต้องเอามาแปะเองแบบนี้นะครับ นะ ก็แปลกดี แล้วเรามาเริ่มแปะสติกเกอร์กันเลยครับ หลังจากเราติดสติกเกอร์แล้ว มันก็ประกอบแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ SG Progrise Key Rising Hopper ฉบับสมบูรณ์ แบบนี้นะ เราฟังเสียงกัน กดตรงนี้เสียงแรก Jump
Grasshopper's ability.
Grasshopper Ability เสียงที่3
01 Driver.
Zero One Driver
A jump to the sky turns to a rider kick.
โอเคครับ 4 เสียงนี้คือเสียงที่เล่นกับเข็มขัด Hidden Driver ต่อไปเสียงที่5
Shot Riser.
Short Riser เสียงที่6
A jump to the sky turns to a rider kick.
นี่คือเสียงที่ 6 เสียงที่เล่น กับ Short Riser เสียงที่7
Metsubou Jinrai.net.
mespojinrai.net
A jump to the sky turns to a rider kick.
เสียงที่ 7 กับ 8 คือเสียงที่เล่นกับตัว Force Riser นะครับ 4 เสียงแรกเป็นเสียงที่เล่นกับ Hiden Zero One Driver เสียงที่ 5 ที่ 6 เล่นกับ Aim Shot Riser และ 7 8 เล่นกับเข็มขัด Mesibo Jinrai Force Riser ครับ การที่เราจะเล่น SG Progrise Key หรือเจ้า Candy Toy Progrise Key นะครับ มันจะต้องมีทริคนิดนึง ตรงที่เราจะต้องกดด้านข้าง ให้เสียงมันไล่ไปถึงคำว่า Zero One Driver ก่อน ถึงจะเริ่ม Authorize แล้วก็เล่นได้นะครับ นะ
Jump! Grasshopper's ability. 01 Driver.
เสียงนี้นะ แล้วก็ Authorize
A jump to the sky turns to a rider kick.
เป็นไงครับ นี่การเล่น SG Progrise Key กับ Hiden Zero One Driver เห็นไหมก็เอฟเฟกต์เสียงเนี่ย ถ้าเรากดให้มันพอดีมันก็จะออกมาได้เต็มรูปแบบเหมือน dx เลยนะ แต่เมื่อกี้สังเกตอะไรไหมครับ มันไม่ได้ยินคำว่า Authorize มาลองฟังกันชัดๆว่ามันมีเสียง Authorize ดังจาก Progrise Key ไหมนะ ไม่มีนะครับ เห็นไหมไม่มีเสียง Authorize อีกรอบนะ ลองปิดเข็มขัด แตะดู ถ้ามีมันต้องดัง ไม่มีจริงครับ SG Progrise Key ไม่มีเอฟเฟกต์เสียง Authorize ตอนที่สแกนกับเข็มขัดนะ หมายความว่าเสียง Authorize เนี่ย เป็นเสียงที่สงวนไว้สำหรับ dx เท่านั้น กาชาปองไม่รู้นะ แต่คิดว่าไม่น่าจะมีครับ กดอีกทีจะเป็นปล่อยไม้ตายไหม ไม่เป็นครับ เพราะว่าเสียง Impact เมื่อกี้ มันเป็นเสียงของเข็มขัด เอฟเฟกต์ของเข็มขัดนะ ของ SG ไม่มีเสียงนี้ออกมา โอเคนะครับ หมายความว่า SG เนี่ย เล่นได้แค่แปลงร่าง แต่ปล่อยไม้ตายไม่ได้นะ โอเคนะ ครบแล้วนะครับ กับการเล่นเข็มขัดก็คือกดเสียงให้ถูก sequence มัน เราจะเล่นกับเข็มขัดได้พอดี มาลองเล่นแล้วก็ เจ้า SG นี้กับ Aim Shot Riser กัน นะ Shot Riser เป็นเสียงที่เท่าไหร่จำได้ไหมครับ จะเล่นกับ Shot Riser ต้องเป็นเสียงที่ 5 นะ ต้องกดเสียงที่ 5 ให้ได้ก่อน โอเค มา 1
Grasshopper's ability.
2 3 4
Shot Riser.
นี่ช็อตเลเซอร์เสียที่5อันนี้นะครับ เราก็งัด ปึ๊บปึ๊บ แล้วใส่เข้าไปเลย
A jump to the sky turns to a rider kick.
นี่แหละครับคือการเล่น SG Progrise Key กับ Aim Shot Laser เอฟเฟกต์มันจะออกมาประมาณนี้นะ สิ่งที่มันหายไปก็คือ ออโตไหลกับแสงไฟตรงนี้ แต่ก็โอเคแหละ ถ้ายิงต่อไปเสียงก็จะเหมือนวนไปเรื่อยๆ มันก็จะวนไปมีเสียง จะ Progrise Key มากวนเอฟเฟกต์ซึ่งมันก็จะต่างกับ dx นิดนึงตัวที่ dx ถ้ายิงแล้วมันจะมีแต่เสียงปืน เสียงอื่นไม่ออกนะ โอเคกดใหม่ เป็นไงครับ รู้จักกับเจ้า SG Progrise Key กันแล้วนะ เอฟเฟกต์เป็นยังไง เล่นกับเข็มขัดเป็นยังไง เล่นกับปืนเป็นยังไง ติด เล่นกับเจ้า Force Riser ไว้ก่อน เพราะว่า ผมยังไม่มี ถ้ามีแล้วเดี๋ยวจะมาเล่นรัวๆกันเลยนะครับ ก็ คลิปต่อไป จะจับเจ้า SG เนี่ย มาวัดกับเจ้า dx ไปเลย ตัวต่อตัวไปเลยว่า เหมือนกันยังไง ต่างกันยังไง เอฟเฟกต์อะไรที่ด้อยกว่าดีกว่า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา riderauto TV ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปเปรียบเทียบแบบนี้ออกมาให้ดูกันไวๆนะ พบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย รักษาสุขภาพด้วยครับ อย่าลืมกดติดตาม และ กดที่รูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ขึ้นมาก็จะได้เห็นเป็นคนแรกๆเลย ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย